สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน อ่า เด็กๆดูเรื่องเวลากันนะคะ ก็วันนี้สอนน้อง อ่ะ มาเรียกละ เรียกละ
เอ
ว่าไงคะ อ่ะ
อถึงนี่แล้วเนี่ย
นี่ระบายอันนี้ระบายสีอยู่ใช่ไหมคะ
แม่ไประบายอันนี้ได้แล้ว
อ่าได้ งั้น
อันนี้คืออันไหนเนี่ย
อ่าหนูอยากได้สีอะไรอะคะ
อันนี้ระบายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ระบายได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
โอเค อันนี้ก็คือ
อันนี้ อันนี้เป็นวาดอะไร
จะสอนน้องเขาดูเรื่อง อ่า เวลานะคะ เป็นชั่วโมงก่อน เพราะว่าเด็กๆจะได้แบบเข้าใจง่ายๆ เริ่มต้นก็คือเพียเริ่มจากการที่ อ่ะ เดี๋ยวกลับรูปนิดนึงค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็คือจะวาดนาฬิกานะคะ แต่ว่าเพียเนี่ยอยากจะให้เด็กเขารู้ว่าตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันมีเลขอะไรอยู่บ้าง เพียจะวาดนาฬิกาอันแรกเป็นตัวอย่าง แล้วก็อันถัดๆไปเนี่ยจะเห็นว่าจะมีให้เด็กเติมเป็นบางช่วง เราจะเขียน เอ่อ แหว่งแหว่งไว้ แล้วก็ให้เขาเติมเรียงเลข พอเขาเริ่มเขียนนะเขาก็จะรู้แล้ว อ๋อ มันเริ่มเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปจนถึง สิบสอง แล้วก็อันนี้ก็คือเขาก็จะเข้าใจแล้ว เอ่อ นอกจากนั้นเนี่ยก็คือเพียจะเขียน เพียจะสอนให้ดูเป็นแบบชั่วโมงก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียจะเขียนเข็มยาวเนี่ยอยู่ที่เลข สิบสอง ทั้งหมดเลย อ่า เข็มยาวจะอยู่เลข สิบสอง ทั้งหมดเลย แล้วก็เข็มสั้นเนี่ยก็คือเพียจะเริ่มให้เขาดูมันจะมีเข็มสั้นไปที่เลขหนึ่ง เลขสอง อ่า อยู่ไหนเลขสาม อ่า อยู่ตรงนี้ อ่า เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็มี อ่า เลข เลขเก้า อ่า เลขสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราก็จะสอนเขาว่า อ่า เข็มสั้นนะ มันคือเข็มชั่วโมง อาจจะถามน้องให้เข้าใจง่ายๆ หรือจำง่ายๆ ก็คือถามเขาว่าเวลาเป็นชั่วโมงกับเวลาเป็นนาที อันไหนนานกว่ากัน เวลาเป็นชั่วโมงนานกว่าใช่ไหมคะ นั่นนะคะ ก็เลยถามเขาว่า อ่ะ สมมุติว่าคนที่ขาสั้นกับขายาว อันไหนใช้เวลาเดินนานกว่ากัน น้องก็จะตอบขาสั้นนานกว่า ขาสั้นก็เลยเป็นเข็มชั่วโมง ขายาวก็เลยเป็นเข็มนาที วันนี้เพียก็คือจะสอนเบื้องต้นประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวถัดๆไปเนี่ยเราจะค่อยๆสอนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะให้เขาสนุกกับการระบายสี วาดรูประบายสี เพราะว่าเราจะเน้นให้เขามีความสนุกสนาน สนุกไหมคะ
สนุก
โอเค งั้นหนูระบายสีนาฬิกาไปก่อนนะคะ
สนุกแต่ไว
โอเค ออกแบบนาฬิกาแต่ละเรือนให้สวยๆนะคะ โอเค
แม่ดูสิ
โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ
ระบายแล้ว